สวัสดีค่ะ วันนี้รายการแสงส่องธรรมนะคะ วันอาทิตย์ เวลา 1 ทุ่มตรง จนถึง 2 ทุ่มนะคะ ก็อย่างเช่นเคยนะคะ ผู้ที่มีปัญหาอยากถามนะคะ ก็ให้ กดเข้ามานะคะ 483 8377 เข้าไปพิมพ์ข้อความนะคะ M แล้วเว้นวรรคตามด้วยคำถามนะคะ ก็แม่ชีจะตอบผ่านรายการ วันนี้ก็มีคนถามมาเรื่องของการปฏิบัติธรรม ก็คงจะมีมากมายหลายสำนักที่ไปศึกษากัน แล้วก็ ส่วนมากก็ตามล่าหาอาจารย์นะคะ แม่ชีก็ได้พบเยอะเหมือนกัน นี่เรื่องการปฏิบัติธรรมไม่เกี่ยวกับสถานที่ ก็ไม่เกี่ยวกับ คนที่ฝึกสอน แต่เกี่ยวกับตัวเราว่าเราจะไปปฏิบัติได้หรือไม่ได้นี่ขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะ ก็ในส่วนแม่ชีเองได้มีโอกาสได้ดูแลพระสงฆ์ที่เจริญวิปัสสนากรรมฐาน ในเรื่องของภัตตาหารช่วงที่ท่านเรียนปริญญาโทแล้วก็จะต้องเข้าหลักสูตร 7 เดือนนะคะแม่ชีขอเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังนะคะว่า พระสงฆ์ที่มาปฏิบัติธรรมในช่วงที่ เข้าพรรษาตั้งแต่วันแรกตลอดจน 7 เดือนเนี่ยท่าน บางรูปท่านก็รู้สึก เบื่อหน่ายนะคะทำให้แม่ชีได้รับธรรมะจากตรงนั้นมาว่า ในสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นกับผู้ที่นั่งปฏิบัติธรรมทั้งหมดเนี่ยมันมีพระสงฆ์หลายรูปได้เกิดสภาวะธรรมที่เรียกว่า ความป่วยไข้นะคะความป่วยไข้แล้วก็รู้สึกว่า จะปฏิบัติไม่ได้แล้วก็ไปให้พาไปหาหมอ ในขณะที่พาไป พบหมอหรือพบแพทย์นะคะก็ไม่ได้รับคำตอบใดจากแพทย์นะคะเพราะว่าแพทย์ตามหาสาเหตุของโรคไม่ได้ก็เลย พระวิปัสสนาจารย์ก็เลยเชิญให้แม่ชีขึ้นไปให้ความรู้แต่ก็ในขณะที่จะให้ขึ้นไปให้ความรู้กับ เจ้าอาวาสต่างๆแม่ชีก็เลยต้องปฏิเสธว่าแม่ชีไม่กล้าพอที่จะขึ้นไป บอกเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับวิปัสสนากรรมฐานได้ ก็ปฏิเสธไป จนในที่สุดเนี่ยมีพระที่เข้าโครงการปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ15 วันก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่ฟังแม่ชีบรรยายจนรู้สึกว่าอยากจะบวชแล้วก็บวช15 วันตั้งแต่ปลงผมจน เป็นพระภิกษุสงฆ์ อันนี้ก็ทุกคนก็แบบว่า บอกกับพระอาจารย์วิปัสสนากรรมฐานว่ายังไม่มีความเข้าใจในเรื่องของการนั่ง ก็เลยให้แม่ชีเนี่ยไปเป็นผู้ให้ความรู้แก่ พระภิกษุผู้บวชในโครงการเฉลิมพระเกียรติ ก็มีธรรมะมาเล่าให้ฟังค่ะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ย โยมทั้งหมดที่เข้าไปบวชเนี่ยยังไม่ได้ศึกษาเรื่องพระธรรมวินัยแล้วก็ยังไม่ได้ศึกษาเรื่องการปฏิบัติธรรม แต่อัศจรรย์ของพระพุทธศาสนาเนี่ย การบวชนะคะการบวชแล้ว รับเอาศีลจากอุปัชฌาย์มาเนี่ยก็ส่งผลเป็นอัศจรรย์ว่าเป็นภิกษุสงฆ์ในขณะนั้นเลย พอท่านมาปฏิบัติธรรมก็ได้ให้ธรรมะไว้ว่า ท่านปวดเนื้อปวดตัวค่ะแล้วท่านก็รู้สึกว่า นั่งไปแล้วใจท่านหาย จากนั่งไปแล้วใจท่านหายไปแล้วรู้สึกหวาดกลัว เหมือนกับว่าหูอื้อไม่ได้ยินอะไรก็เลยบอกกับท่านว่า ท่านมีกรรมกับปืนนะ ท่านมีกรรมกับปืนอาการที่ปรากฏในขณะที่ท่านนั่งเนี่ย รูปวิญญาณสังขารเวทนาสัญญาที่เรียกว่าขันธ์ห้าเนี่ยท่านเคยยิงใครไหมก่อนหน้าที่ท่านจะมาบวช ท่าน คือท่านเขียนเป็นจดหมายนะคะไม่ได้เห็น หน้าว่ารูปไหนองค์ใดเพราะว่า เราก็ไม่อยากให้ทุกรูปเกิดความสงสัยว่าใครไปยิงใครมา แม่ชีก็บอกแม่ชีก็ตอบไปตามที่เขียนมาว่าท่านเคยไปยิงใครมาไหมก่อนที่ท่านจะมาบวชถึงแก่ชีวิตแล้วเสียชีวิตไป ถ้าท่านเคยทำอย่างนี้ขณะที่ท่านนั่งเนี่ย ตอนก่อนหน้าที่ท่านนั่งให้ท่าน อธิษฐานเลยนะคะถวายชีวิตแก่ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ เคยสร้างกรรมใดไว้ทำให้ผู้อื่นถึงกับชีวิตก็คือไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์ขอการบวชในครั้งนี้และการที่จะเจริญกรรมฐานต่อไปนี้จงส่งผลให้ผู้ที่เรามีกรรมด้วยจงมีส่วนในบุญแล้วก็ ยกงดเว้นจากการอโหสิกรรม ท่านฟังท่านนั่งฟังกันอยู่เพราะว่ามีพระที่บวชก็ประมาณ200รูปนั่งฟังกันอยู่แล้วก็อีกรูป อีกจดหมายน้อยอีกใบหนึ่งนะคะที่ส่งเขียนมาแล้วก็ให้แม่ชีได้ขยายความว่า เวลาที่นั่งนะคะมันเหมือนมีอะไร เสียบแทงอยู่ที่อกอยู่ตลอดเวลา บอกว่า ท่านที่เขียนมาอันเนี้ยตอนที่ท่านอยู่ในวัยเด็กนะคะ ท่านชอบยิงนก นะคะยิงนกตกปลาอาการที่เป็นก็คืออาการที่ไปเบียดเบียนสัตว์เข้า ก็มี พระที่อยู่ด้านหน้าถามแม่ชีเลยนะคะถามขึ้นมาเลยว่าเอ๊ะ ในเมื่อมันเป็นอาหารนะคะในเมื่อมันเป็นอาหารที่เราจะต้องหาเลี้ยงชีพอย่างเงี้ย มันส่งผลมาเป็นกรรมทำไมมันไม่ส่งผลตอนที่ยังไม่บวช ก็เลยบอกว่าอานิสงส์ของการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ความทุกข์ทั้งปวงทั้งหลายคือเวทนาทั้งหลายที่ปรากฏขึ้นในขณะนั้นนั่งนะคะนั่นคือกรรมที่ทำไว้ทั้งสิ้น ก็เลยบอกกับท่านว่า ถ้าตกปลามาแล้วกินนะคะกรรมน้อยฝ่า เพราะว่ายังชีวิตเราให้อยู่ได้ แต่ว่าถ้าตกปลามาแล้วก็ ปล่อยให้มันตายหรือทิ้งมันไปให้มันได้รับบาดแผลอันนี้คนทำต้องรับค่ะรับผิดชอบในศีลห้าข้อนี้เป็นสมบัติของมนุษย์ ก็ท่านก็ฟังแล้วท่านก็พยายามที่จะเข้าใจเรื่องที่แม่ชี ได้ถวายความรู้ คือในขณะที่ท่านมาปฏิบัติธรรมท่านก็หวังว่าจะเอาบุญกุศลของท่านทั้งหมดเนี่ยให้กับพ่อแม่ แม่ชีก็เริ่มค่ะแม่ชีก็เริ่มบรรยายเลยว่าขณะที่ท่านนั่งนะคะในขณะที่ท่านนั่งกำหนดว่าพองหนอและก็ยุบหนอเนี่ยเป็นสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นว่าใน สมาธิท่านเนี่ยมันจะมีแต่ภาพ ของตัณหาคือกามคุณห้าเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ท่านอย่าเบี่ยงจิตหนีไปไหนให้ท่านดูว่า ตัณหาเนี่ยที่เกิดขึ้นในขณะที่ท่านกำลังหลับตานั่งอยู่เรื่องที่ท่านไม่อยากคิดมันปรากฏขึ้นเนี่ยคือมันเรื่องของพ่อกับแม่สองคนที่ร่วมกันแล้วทำให้เกิดท่าน ท่านก็พยายามทำความเข้าใจแม่ชีก็ ถามว่าแม่ชี รู้เยอะไปหรือเปล่าแม่ชีขอเห็นค่ะเพราะว่าผู้ที่ปฏิบัติธรรมทั้งหมดที่แม่ชีเห็นเลยนะคะในตั้งแต่อยู่ในทางธรรมเนี่ยแม่ชีเห็นคนที่ เสียชีวิตไปแล้ว จะมาอยู่ข้างด้านข้างหลังของคนที่ปฏิบัติ จะเป็นพระก็ดีจะเป็นญาติโยมก็ดีเนี่ยเยอะมาก แล้วก็ ในขณะที่แม่ชีให้ความรู้อยู่นะคะก็มีพระรูปหนึ่งอายุมากแล้ว ก็ ยกมือถามเลยว่า แม่ชีบอกเลยผมไม่เขียนจดหมายอ่ะแม่ชีบอกเลยว่าผมอ่ะ ทำอะไรไว้ แล้วก็ผมอยากจะแก้ไข ผมอยากแก้ไขมากๆแม่ชีก็บอกว่า ท่านตอนที่ท่านเป็นฆราวาสเนี่ย ท่านรับจ้างแทงคอหมูมา กี่ปี ท่านยกนิ้ว <laughs> ท่านยกนิ้วให้แม่ชีท่านบอก แม่ชี แทงคอหมูตั้งแต่อายุ13ตอนที่บวชเนี่ย อายุ62คือทั้งชีวิตอะค่ะตั้งแต่อายุ13แทงจนอายุ62แล้วก็มาบวช แล้วถามท่านว่าท่านรู้สึกยังไงขณะที่ท่านนั่งท่านบอกว่า ตลอดเวลานะตลอดเวลาที่ท่าน แทงคอเนี่ยแทงคอหมูเนี่ย ท่านก็คิดเหมือนกันว่าท่านก็ไม่อยากทำ ท่านไม่อยากฆ่านะคะท่านไม่อยากฆ่าสัตว์แล้วก็ไม่อยากที่จะเบียดเบียนสัตว์แต่ว่าท่านไม่มีอาชีพอื่น ทำให้ท่าน เลิกไม่ได้นะคะทำไมท่านถึงเลิกไม่ได้ ทำไมท่านถึงเลิกไม่ได้เลิกที่จะ มีอาชีพนี้ไม่ได้ก็เลยบอกว่า เราไม่รู้ว่า สัตว์เหล่านั้นเคยฆ่าเรามากี่ภพกี่ชาติชาตินี้ถึงเราถึงต้องมาฆ่าสัตว์ ก็เลยบอกว่าส่วนมากคนที่ค้าขายชีวิตสัตว์จะอุทิศให้ แต่สัตว์คืออุทิศให้หมูอุทิศให้สิ่งที่มีชีวิตบอกว่า ท่านต้องให้มีดนะคะ ท่านต้องให้มีด ท่านต้องเอาบุญของท่านเนี่ยให้มีดเล่มที่ท่านแทงคอ แม่ชีก็เลยถามท่านว่า ตลอดเวลาที่ท่านตั้งแต่อายุ13จน62เนี่ยท่านใช้มีดกี่เล่มที่แทงคอหมู ท่านบอกว่าท่านใช้มา ตลอดเลยเนี่ย4เล่มเท่านั้น ก็บอกว่าท่านนึกถึงมีดที่ท่าน มีดแล้วก็ความคมที่ท่าน แทงคอหมูแล้วก็ได้เงินมาเลี้ยงชีพท่านเนี่ยให้ท่านนึกถึง ท่านเข้าใจค่ะท่านเข้าใจว่า เหมือนกับมีคนบอกเหมือนมีคนเหมือนแม่ชีไปคว่ำ สิ่งที่มันมืดแล้วหงายขึ้นท่านเข้าใจแล้วท่านหลับตาฟังแม่ชีเทศตลอดเวลา2 ชั่วโมงเต็ม ก็มีอีกนะคะมีอีกท่านหนึ่งคือในวัยที่เป็นหนุ่มคึกคะนองก็ ทำผิด แล้วก็ติดอยู่ในใจตลอดว่า นอกใจภรรยา แล้วก็ไปได้เสียกับ ผู้ที่ทำราชการเหมือนกัน ก็ยกมือถามแม่ชีว่า แม่ชีครับแม่ชีช่วยบอกพระหน่อยว่าพระควรจะทำไงกับชีวิต ชีบอกว่า ถ้าเป็นข้าราชการไทย เรื่องนี้ถ้ามันไม่มีเรื่องนะคะมันก็จะไม่มีคดีความแต่อันเนี้ย ท่านรู้สึกว่า ท่านละอายเกรงกลัวต่อบาปอันนี้ถือว่า ท่านมีสำนึกที่จะคิดที่จะเปลี่ยนแปลงค่ะถ้าเกิดว่า ถ้าท่านนั่งเจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย ให้ท่านให้นั่งแผ่เมตตาว่ากรรมใดก็แล้วแต่ที่ท่านเคยมีกรรมนะคะที่เคยมีกรรมผิดศีลผิดธรรมกับใครก็แล้วแต่ไม่ว่าภพชาติใด ขออานิสงส์ที่ท่านได้บวชเป็นบรรพชิตนี้จงส่งผลให้ท่านหลุดพ้นจากสภาวะที่เกิดขึ้น ท่านฟังแล้วก็นั่ง นี่คือธรรมะที่เกิดขึ้นจากศูนย์ปฏิบัติธรรม ธรรมโมลีนะคะเพราะว่าสถานที่ปฏิบัติธรรมนั้นหลักสูตรการปฏิบัติธรรมที่หลวงพ่อสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ท่านได้ สร้างหลักสูตรขึ้นว่า จะเป็นเจ้าวาดใหม่ก็ต้องเข้ากรรมฐานอย่างต่ำ3 เดือน นะคะ รองเจ้าวาดก็ต้องเข้ากรรมฐานอย่างต่ำ45 วัน ผู้ที่จะเข้า เรียนจบปริญญาตรีแล้วจะเข้าเรียนปริญญาโทต้องเข้ากรรมฐาน7 เดือนนี้คือหลักสูตรของการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน แม่ชีได้มีโอกาสสร้างสถานที่ไว้รองรับ นะคะเสร็จตั้งแต่พ.ศ. 50เสร็จไม่สมบูรณ์นะคะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็มีพระสงฆ์ตลอดจนญาติโยมที่เลื่อมใสศรัทธาที่จะปฏิบัติธรรม ไปปฏิบัติธรรมที่นั่นนะคะเฉพาะที่เขาใหญ่ ที่ปากช่องนะคะเฉพาะที่นั่นเนี่ยเป็นจำนวนนะคะ 40,000 รูปคน นะคะใน 40,000 รูปคนเนี่ย มีผู้ที่ บรรลุฌานนะคะต้องเรียกว่าท่านสามารถที่นั่งจนได้ฌาน16เยอะค่ะ ก็ อยากจะให้ธรรมะกับท่านว่าการที่ จะชดใช้กรรมมีอย่างเดียวที่จะชดใช้ได้ คือการนั่งเจริญวิปัสสนากรรมฐานเท่านั้นเพราะจะเป็นการถอนรากถอนโคนกรรม ถอนรากถอนโคนเช่นไรถึงจะเรียกว่าถอนรากถอนโคนอย่างเช่นเวลาที่เรานั่งความเจ็บปวดทั้งหมดจะปรากฏขึ้นที่กาย อาการที่นั่งนะคะอาการที่นั่งขณะที่หลับตาอยู่ สภาพของความเป็นธรรมดาเนี่ย จิตเนี่ยถ้ามัน เราหลับตาแล้วจะให้มันหยุดคิดอะไรเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ นอกจากการหลับสนิทเท่านั้น การพักผ่อน ของธรรมชาติของชีวิตเนี่ยถ้าหลับสนิทจิตจะไม่คิดอะไรไม่มีเราจะตามดูรู้จิตไม่ได้เลยว่าในขณะหลับจิตเราไปไหนแต่ว่าตอนที่นั่งเนี่ยทำไมถึงเป็นมหากุศลอย่างยิ่ง เพราะว่าเราจะตามดูรู้ความเห็นและความเป็นไปของจิตที่มันเกิดขึ้นทำให้สามารถแก้ไขเวทนาที่เกิดจากกรรมในอดีตและกรรมจากปัจจุบันที่เราสร้างไว้จนหมดสิ้น ก็ ถามว่ากรรมแก้ได้ไหมกรรมแก้ไม่ได้แต่การเจริญวิปัสสนากรรมฐานสามารถทำให้จิตสงบยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตได้นะคะอันนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะเพราะมีคำถามนะคะแล้วก็ คำถามต่อไปก็คือทำไมผู้คนส่วนใหญ่ชอบเห็นแก่ตัวจนทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะคะ อันนี้ จากคุณนุกุลนะคะนุกูล ก็ คือถามว่าความเห็นแก่ตัวเนี่ยมันไม่ได้ถูกปลูกฝัง ศาสนาพุทธสอนให้เชื่อผลของการกระทำ แต่ว่า ใครจะสอนให้ไม่เห็นแก่ตัวล่ะคะ ยังไม่เคยเห็นใครลุกขึ้นมาเอาทฤษฎีนี้ขึ้นมาสอนเลย แต่แม่ชีถูกสอนค่ะ แม่ชีถูกสอนจากธรรมชาติรอบๆตัวแล้วก็ถูกสอนกับคนที่ร่วมใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน คือเป็นคนชอบให้นะคะแม่ชีเป็นคนชอบให้แล้วก็ ชอบทำบุญ ทำบุญในเนื้อนาบุญคือทำบุญกับพระสงฆ์ ทำบุญกับคนที่ไม่มีศีลแล้วก็ทำบุญกับผู้ปฏิบัติธรรม ในแต่ละครั้งที่ทำก็รู้สึกยินดีแล้วก็ผ่องใสที่จะทำ ก็เคยถามลูกศิษย์ว่า ถ้าแม่ชีให้หนูไปแจกของ แจกเสื้อโปโลนะคะเสื้อโปโลยี่ห้อ จระเข้ ลาคอส100 ตัวเนี่ยให้หนูไปแจกเนี่ย หนูจะไปแจกได้กี่ตัว เขาบอกว่า ยังตอบไม่ได้ ก็เลยถามว่าหนูจะคิดถึงพ่อไหมคิด หนูจะคิดถึงเพื่อนไหมคิด แล้วหนูจะคิดถึงคนที่เป็นญาติพี่น้องไหมคิดแล้วเสื้อที่แม่ชีให้ไป100 ตัวเนี่ยหนูจะเหลือแจกเท่าไหร่ เขาก็ตอบว่า คงจะไม่ได้แจกใครนอกจากแจกคนสนิทที่ชอบเพราะว่ามันเป็นของดี แม่ชีก็เลยบอกกับลูกศิษย์ว่าหนูต้อง ทำจิตให้ดีว่าถ้าเกิดหนูมีโอกาสแจกอะไร หนูตัดใจไปเลยว่าตัดความโลภที่มันอยู่กับใจ ตัดความเห็นแก่ได้ที่มันอยู่กับใจอะว่าของที่หนูเอาไปแจกอะไม่ใช่ของของหนูนะ เป็นของที่แม่ชีฝากหนูไปแจกแล้วก็เริ่มต้นคิดใหม่ว่า ให้คนอื่นก่อน นะคะให้คนอื่นก่อนวันใดที่หนูให้คนอื่นได้ วันนั้นหนูจะมีความสุขที่สุด ถ้าเหลือแล้วไม่มีใครมารับแล้วแล้วหนูค่อยคิดถึงตัวเอง เพราะว่าถ้ามีโอกาสได้แจกของอะไรเนี่ยถือว่าชีวิต เริ่มประสบความสำเร็จในเรื่องของบุญและทาน แต่ว่าถ้าเราก้าวไม่พ้นความโลภอะไอ้เสื้อ100 ตัวเนี่ยคงจะไม่ได้แจกใคร อาจจะเอาไปขายซะด้วยซ้ำ เพราะว่าความเห็นแก่ตัวมันไม่มีใครสอนใครได้ ก็ต้องเกิดจากติดจิตใต้สำนึกแต่ว่าไม่ใช่อยู่กับ การให้ค่ะ ในขณะที่ มีการจัดเฉลิมฉลองถวายเป็นพระราชกุศลให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย แม่ชีทำโรงทานค่ะ ทำโรงทานตั้งแต่วันที่3 ธันวาเป็นต้นไปเนี่ยพอแม่ชีเริ่มตั้ง หม้อตั้งกระทะ คือเป็นเต็นท์ใหญ่นะคะสามารถเลี้ยงคนได้เนี่ยอาหารที่นำไปเลี้ยงนะคะท่านผู้ชมรายการแสงส่องธรรม ก๋วยเตี๋ยวเฉพาะก๋วยเตี๋ยวนะคะเฉพาะก๋วยเตี๋ยวหมูเนี่ย ลูกชิ้นนะคะ1 ตัน แล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยวประมาณ4 ตัน ถั่วงอกประมาณ2 ตันเฉพาะก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว ยังไม่รวมน้ำนะคะ แล้วก็ยังไม่รวมผักชีต้นหอมนะคะ โดนไป8 ตันแล้ว8 ตันเนี่ยใครทาน3 วันค่ะ8 ตันนี้3 วัน ชามหนึ่งก็จะใส่ลูกชิ้นประมาณ 6-7 ลูก เส้น กับถั่วงอกก็เป็นส่วนประกอบที่จะทำให้ก๋วยเตี๋ยวชามนั้น ไปถึงมือผู้รับเป็นแสนนะคะแล้วคนให้เท่าไหร่แม่ชีไม่ได้แจกแต่ก๋วยเตี๋ยวนะคะแม่ชีแจก ข้าวขาหมูแจกข้าวผัดกะเพราทำมัสมั่นไก่นะคะ แกงแล้วก็ผัดขึ้นมาเรื่อยๆนะคะลูกศิษย์ที่ทำบอกกุ้งก็ถวายกุ้งทีละ1 ตัน ลูกศิษย์ที่มีญาติพี่น้องทำเกี่ยวกับอาหารทะเลก็ถวายลูกชิ้นปลา2 ตัน แล้วก็เอามาประกอบรวมกัน ในงานที่จัดโรงทานนะคะ จะเป็นนักเรียนนักศึกษาเจ้าหน้าที่หรือว่าคนที่อยู่ในสนามหลวงทุกคนที่เดินผ่านเต็นท์แม่ชีจะได้รับอาหารจาก เต็นท์ของแม่ชี 100% นะคะนักเรียนมาจากโรงเรียนไม่มีอาหารรับประทานก็จะมาขอความอนุเคราะห์ว่าขออาหาร400 กล่อง ท่านผู้ชมทราบไหมว่ามีตัง400 กล่องแล้วยังไม่สามารถซื้อข้าวได้เลยนะคะต้องไปสั่งกี่ร้านถึงจะได้400 กล่อง วันหนึ่งนะคะที่เต็นท์ที่แจกทานจะต้อง ทำอาหารและหุงข้าวเนี่ย เฉพาะคนในสนามหลวงที่เขามาขอความอนุเคราะห์เนี่ยอย่างต่ำ 7,000 กล่องค่ะ แล้วใน 7,000 กล่องก็ ให้ลูกศิษย์นะคะคนไหนหุงข้าวหุงไป คนไหนตักข้าวตักไปคนไหนผัดกับข้าวก็ผัดไปคนไหนตักใส่กล่องก็ตักไป คนไหนเรียงช้อนก็เรียงไปฟังแล้วรู้สึกสนุกไหมคะ คือคนต้มน้ำนะคะคนต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวก็ต้มไปคนที่แช่เส้นก็แช่ไป คนที่ปอกมะละกอก็ปอกไปคนที่สับมะละกอก็สับไป คือ แล้วก็มีลูกศิษย์ที่ไม่เคยมาแจกก็รู้สึกว่า อยากช่วย คุณแม่ครับผมอยากช่วย อะไรก็ได้แต่แบบผมอยากช่วยบอกว่างั้นตอกไข่แล้วกัน <laughs> ลูกศิษย์บอกว่า ตอกไข่แล้วครับผมทำอย่างอื่นดีไหมครับ ก็เลยบอกว่าตอกไข่แล้วกันอ่ะเอาหม้อมาแล้วก็เอาถุงดำมาแล้วก็ตอกใส่หม้อนี้นะคะ ก็บอกกับลูกศิษย์อีกหลายๆคนว่าถ้าพี่คนนี้ ตอกไข่เท่านี้หมดค่อยๆเอาไข่มาให้พี่เขาตอก ท่านผู้ชมทราบไหมคะวันหนึ่งเนี่ย หม้อเบอร์60ตอกไข่เต็มจะใช้ไข่ทั้งหมดประมาณ เกือบ 3,000 ลูกนะ 2,500 ลูกต่อหม้อเบอร์60นะคะเต็มปิบเลยค่ะ คือแล้วแม่ชีก็ครึ่งวันแม่ชีก็เดินไปถามว่า เป็นอย่างไรบ้างเรื่องการตอกไข่บอกว่า แม่ชีครับ เคยทำงานมาเยอะครับแต่งานตอกไข่เยอะๆยังไม่เคยครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อนะคะ